ไว้ก่อนกอดอกไว้ก่อนนั่งนิ่ง นั่งนิ่งนิ่งเราไม่ควรลุกออกจากที่ เป็นเด็กดี เป็นเด็กดี กระซิบสิจ้า ไม่ต้อง พวกเด็กๆต้องเกรงใจครู คุณหนู ไม่ส่งเสียงดัง คุณหนู ต้องตั้งใจ ฉันน่าจะเป็นอะไร กินอาหารทางรากแถมไม่มีปากพูดก็ไม่ได้ หายใจ ได้ทางใบ ลมพัดไปเอ็นไปเอ็นมาลมพัดไปเอ็นไปเอ็นมาเด็กๆคิดว่าอะไรคะ ต้นไม้ ต้นไม้ ทีนี้ช่วยตบมือลองทายดูสิว่าตัวฉันน่าจะเป็นอะไร กินอาหารทางรากแท้ไม่มีปากพูดก็ไม่ได้ หายใจ ได้ทางใบ ไปกินมา ลมพัดไปเอ็นไปเอ็นมา ต้นไม้ ตบมือ